เออได้เดี๋ยวแป๊บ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บเอา เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ย
ลอยเลย
ลอยยิงกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 โอเคครับมัน
ยกไม่ได้
ดึงรองด้วยดึงรองด้วย ดึงวัดด้วยดึงวัดด้วย
ดึงป๊บกันดิ
ดึงวัดด้วยดึงวัดด้วย
ได้
กลายเป็นผู้ประสบภัยได้แล้ว จากผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ประสบภัยได้แล้ว
แรง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่ดูไอ้ก่อนไปใต้หน่อยก่อนเดียวนี่
เดี๋ยวไม่ไก่ข้าวเลย บอกง่ายไม่ไก่ข้าวสักทีนึง เดี๋ยว ระวังระวังระวังเดี๋ยว
สภาพโดยรวมของพื้นที่ที่ประสบภัยอำเภอละงูของเราก็6ตำบลเนี่ยนะครับพื้นที่ประสบภัยก็ประมาณสัก4ตำบล นะครับคือตำบลน้ำผุดตำบลกำแพงตำบลเขาขาวตำบลละงูนะครับในพื้นที่ที่ติดชายฝั่งคลองละงูเป็นหลักนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คลี่คลายลงแล้วนะครับเนื่องจากว่า น้ำทะเลก็ หนุนช่วงกลางคืนแต่ลดช่วงกลางวันนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ออกไปเยี่ยมเยียนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของการเฝ้าระวังนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้มีการออกเยี่ยมเยียนและก็ระวังกันอยู่ท้องถิ่นก็ทำหน้าที่นะครับในเยียวยาเรื่องแจกถุงยังชีพและน้ำดื่มให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอยู่นะครับเรื่องต้นหน้าที่คลายเนี่ย ถ้าไม่มีมาเพิ่มเติมนะครับอีก2 วันผมว่าน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้